สวัสดีครับ ดูนะครับดู นี่ลุงหว่างจุดธูปนะครับ อันนี้ขี้ธูปหล่นลงนะครับ ดูเหมือนเป็นตัวเลขเลยนะครับ ดูดูครับแล้วก็ดูให้ดีก่อนนะครับ นี่ นี่ก็ลุงหว่างจุด ไม่ใช่จุดธูปเนาะจุดยากันยุง จุดยากันยุงครับ นี่ขี้ยากันยุง มันเหมือนเป็นตัวเลขเลยนะครับ ดูกันให้ดีก่อนนะครับ นี่ลุงหว่างไม่ได้ทำเอานะครับ เป็นเป็นเองนะครับ มันเป็นเองนะลุงหว่างก็จะให้ดูให้ชัดๆก่อนนะครับ เหมือนเป็นตัวเลขเลยนะครับ ตัวเลขนะครับ ดูเอานะครับ ดูเอาว่าตัวเลขอะไรเนาะนี่ลุงหว่างก็ให้ดูนะครับ ครับนี่ลุงหว่างไม่ได้เขียนเอานะครับ มันเป็นเอ่อเท่าฐานยากันยุงนะครับ หล่นลงมามีหกตัวด้วย <laughs> นี่มีหกตัวนะครับเอออันนี้ก็ให้ทุกๆคนดูเอานะครับ นี่นี่ลุงหว่างให้ดูจะๆเลยนะครับ หล่นลงหล่นลงเป็นตัวเลขครับนี่ ดูเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็ให้พิจารณาเอานะครับ เพราะว่าลุงหว่างไม่ได้ทำเอานะครับ มันหล่นลงนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาลุงหว่างก็เจอนะครับ ครับนี่ดูให้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างถ่ายให้ดูให้ดีครับนี่ก็ดูเอานะครับลุงหว่างตื่นขึ้นมาโอ้ขี้ธูปเป็นตัวเลข <laughs> ไม่ใช่ขี้ธูปนะขี้ยากันยุงนะครับ เป็นตัวเลขนะครับอันนี้ก็พิจารณาเอานะครับ อันนี้ก็ลุงหว่างก็ตื่นขึ้นมาก็เห็นเป็นแบบนี้นะครับ ครับเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับ ถ้าเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกๆให้รวยๆให้มันออกนะครับ สวัสดีครับ